ผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่กับหลินอ้าว ในใจแอบเสียใจเล็กน้อย ต่อสู้กับอัจฉริยะระดับนี้ ถูกหรือผิดกันแน่ และถ้าหลี่เสวียนสามารถลุยเดี่ยว จัดการถ้ำมารทั้งหมดได้ แล้วพวกเขาจะทำอย่างไร หลี่เสวียนจะต้องกลับมาจัดการพวกเขาแน่ๆ ให้ตายสิเมื่อคิดถึงสิ่งเหล่านี้ ในใจของพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัว และหลินอ้าวก็หึ่มเสียงเบาๆทุกคนใจเย็นใจเย็น อย่าลืม ในวังยังมีราชาปีศาจอยู่ ความสามารถของหลี่เสวียนเกินความคาดหมาย แต่แบบนี้ยิ่งดี เขากับราชาปีศาจ ความเป็นไปได้ที่จะบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายก็จะสูงขึ้น ถ้าเขาอ่อนแอเกินไป ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับราชาปีศาจได้มากนัก กลับจะเป็นปัญหา ทุกคนได้ยินก็รู้สึกว่ามีเหตุผล พวกเขามองหลินอ้าว เหมือนกับมองเสาหลักบุตรศักดิ์สิทธิ์หลิน พวกเราทั้งหมดขึ้นอยู่กับท่านแล้ว ใช่แล้วพวกเราทั้งหมดตามท่าน ในตอนนี้ หลินอ้าวและคนอื่นๆก็ไม่ได้ปิดบังความร้ายกาจของตัวเองจวินหานและคนอื่นๆได้ยิน หน้าก็มืดลง ไอ้พวกสารเลว แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเปิดศึกกับหลินอ้าวและคนอื่นๆหนึ่งคือจวินหานและคนอื่นๆมีกำลังน้อย ไม่ใช่คู่ต่อสู้สองคือ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูสถานการณ์ในวัง พลังกายาราชาห้าธาตุของจวินหานค่อยๆไหลเวียนออกมา พร้อมที่จะฉีกเขตแดนพลังมารได้ทุกเมื่อ พุ่งเข้าไปช่วยหลี่เสวียน เฟิ่งจิ่วเกอร์กำดาบวิเศษหงเสวียนในมือแน่น ครุ่นคิด ศิษย์พี่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ วิชาดาบของเขายังไม่ได้ใช้ แต่ศิษย์พี่เขามีดาบเหรอ เขานึกถึงปัญหาสำคัญขึ้นมา ในมือของศิษย์พี่ เหมือนจะไม่มีดาบวิเศษที่คู่ควร ใช้วิชาดาบ พลังน่าจะลดลง ในวังมารหญิงก็วิ่งเข้ามาอย่างทุลักทุเล ราชาปีศาจช่วยด้วย ช่วยด้วยมนุษย์คนนั้น เขาบุกเข้ามาแล้ว ราชาปีศาจสวมเกราะสีแดงสดลืมตาขึ้น มองไปที่นอกวังอย่างจดจ่อ หญิงสาวปีศาจวิ่งเข้ามาในวังอย่างวุ่นวาย เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์บนร่างกายลุกโชน ที่ที่เขาไปมาทั้งหมดก็กลายเป็นเถ้าถ่าน หน้าวังหลี่เสวียนลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ เดินเข้ามาอย่างช้าๆ และมารหญิงตนนั้นก็ตกใจจนตัวสั่น หน้าซีด คุกเข่าต่อหน้าราชาปีศาจสวมเกราะสีแดงสดด้วยความตกใจ ราชาปีศาจ คือคนนี้ที่ฆ่ามาหนู ดาบมาและพวกเขา ราชาปีศาจไม่พูดอะไร ทันใดนั้นก็ยื่นมือไปจับคอมารหญิง ยกนางขึ้นไปในอากาศ พูดอย่างเลือดเย็นว่าไอ้ของไร้ค่า ก็แค่มารตายไปไม่กี่ตัว ก็ตกใจขนาดนี้ พวกเจ้ายังสมควรเป็นองครักษ์ของข้าเหรอ พูดจบเขาก็บีบอย่างแรง ยกเขาขึ้นกลางอากาศ คอมารหญิงตนนั้นถูกบีบจนหัก และจากนั้นพลังมารสีแดงสดก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา ปกคลุมมารหญิงที่ตายตาไม่หลับ ล้อมรวมนางเป็นพลังมารที่บริสุทธิ์ ในตอนที่ดูดซาบ ทุกคนเห็นดังนั้น อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจไม่แปลกใจเลยที่เป็นเผ่ามาร แม้แต่คนของตัวเองก็ลงมือได้ โหดจริงๆเจ้านี่กำลังดูดซับพลังของมารใหญ่ เพื่อเร่งให้ตัวเองคุ้นเคยกับพลังของโลกนี้ ราชาปีศาจตนนี้คงรับมือยาก และราชาปีศาจเกราะสีแดงสดก็มองหลี่เสวียน พูดเบาๆว่าหลายหมื่นปีก่อน เผ่ามนุษย์ผนึกเผ่ามารของเราไว้ใต้ดิน นานวันเข้า ทำให้เผ่ามารของเราทุกครั้งที่ออกมาจากใต้ดิน ต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับพลังวิญญาณของทวีปเทียนเสวียน ถึงจะสามารถใช้พลังได้อย่างเต็มที่ และยิ่งมารที่มีระดับพลังสูง ยิ่งใช้เวลานาน และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ราชวงศ์ลั่วยังคงอยู่ได้ แต่ตอนนี้ข้าคุ้นเคยกับโลกนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว พลังมารของข้าไม่ถูกจำกัดอีกต่อไป ต่อไปข้าจะฆ่าเจ้า แล้วใช้ราชวงศ์ลั่วเป็นฐาน สร้างอาณาจักรของมาร ในอนาคต ข้าจะทำลายผนึกของเผ่ามารของเรา ให้ทวีปเทียนเสวียนกลายเป็นโลกของมารอีกครั้ง เขาเล่าถึงความทะเยอทะยานของตัวเอง และหลี่เสวียนก็ฟัง สีหน้าเรียบเฉย พูดจบหรือยัง พูดจบแล้ว งั้นก็เตรียมตัวไปตายพร้อมกับความทะเยอทะยานของเจ้าซะ ไอ้หนู คิดว่ามีกายเทวะแล้วจะไม่มีใครอยู่ในสายตาเหรอ ให้เจ้าได้เห็นพลังที่แท้จริงของข้าราชาปีศาจเลือดแดง เมื่อพูดจบเกราะสีแดงสดบนร่างกายของราชาปีศาจเลือดแดง เปล่งแสงสีแดง พลังค่าที่เย็นเยือกเต็มไปทั่วฟ้าดิน รอบๆยังมีวิญญาณนับไม่ถ้วนร้องโหยหวน มารระดับสูงทุกคน มีพลังพิเศษของตัวเอง และพลังพิเศษของข้าคือวิชาควบคุมเลือด ทันใดนั้นหลี่เสวียนก็สัมผัสได้ มีเสียงดังมาจากข้างหลัง รอบๆยังมีวิญญาณนับไม่ถ้วนร้องคำราม ระเบิด เลือดกลายเป็นลูกศรสีเลือดนับพัน พุ่งเข้าหาเขา วิชาควบคุมเลือด พลังพิเศษของมารที่ควบคุมเลือดเหรอ หลี่เสวียนตาสว่าง เข้าใจพลังของราชาปีศาจตัวนี้ทันที เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์บนร่างกายเขาเผาไหม้ ระเหยลูกศรสีเลือดเหล่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เผาศพที่นี่ให้หมด ข้าดูสิว่าเจ้าจะหาเลือดจากไหนมาควบคุมหลี่เสวียน เขาไม่เก็บพลังไว้อีกต่อไป พลังปราณระดับจ้านหวังพุ่งออกมา และภายใต้การเสริมพลังของพลังปราณระดับจ้านหวัง เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็พุ่งออกมา ค่อยๆแผ่ขยายปกคลุมทั่วทั้งพระราชวัง ศพของมารทีและตัวถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ไม่เหลือแม้แต่หยดเลือด พลังของจ้านหวังระเบิด ทำให้คนข้างนอกตกใจ จ้านหวังเขาเป็นจ้านหวัง นี่ไม่ใช่ราชาปีศาจระดับหยวนเสิน นี่คือราชาต่อราชา เขาหนุ่มขนาดนี้ก็ถึงระดับจ้านหวังแล้วเหรอ น่ากลัวจวินหานและคนอื่นๆตกใจและตื่นเต้น ไม่คิดว่านี่คือพลังที่แท้จริงของศิษย์พี่ ดีใจจริงๆระดับพลังจ้านหวังบวกกับสุริยันกายาศักดิ์สิทธิ์ จัดการราชาปีศาจตนหนึ่งไม่ใช่ เรื่องง่ายเหรอ ฮ่าฮ่าสำนักตู้เซียนของเรามีศิษย์พี่ สวรรค์คุ้มครอง และเมื่อดูที่สีหน้าของหลินอ้าว เหมือนกับกินแมลงวัน ให้ตายสิเจ้านี่เป็นระดับจ้านหวังไม่ได้คำนวณ ในใจเขายิ่งอิจฉา และในพระราชวัง เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังจ้านหวังของหลี่เสวียน หน้าของราชาปีศาจตนนั้นก็ซีดลง เจ้านี่มีความสามารถขนาดนี้ ให้ตายสิลำบากแล้ว เผชิญหน้ากับเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ที่พุ่งเข้ามา ราชาปีศาจตะโกน ดึงเลือดของตัวเองออกมา สร้างโล่สีเลือด หลังจากป้องกันเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ เขาก็สลายโล่เลือด สร้างดาบยักษ์สีเลือดขึ้นมาใหม่ กลายเป็นแสงสีเลือดพุ่งเข้าหาหลี่เสวียน ดาบเลือดทะลุผ่านคลื่นไฟ ในระหว่างนี้ พลังเลือดถูกระเหยอย่างต่อเนื่อง เมื่อเข้าใกล้หลี่เสวียนสามจ้าง พลังเลือดก็หายไปหมดแล้ว ไม่ต้องพูดถึงการสัมผัสเขาเลย การโจมตีอย่างเต็มที่ของราชาปีศาจกระหายเลือด ไม่สามารถทำร้ายหลี่เสวียนแม้แต่เส้นผมเดียว เขาตกใจและโกรธ จากนั้นเขาก็ตะโกน พลังเลือดพุ่งออกมาจากร่างกาย กลายเป็นดาบเลือด พุ่งเข้าหาหลี่เสวียนอย่างบ้าคลั่ง หลังจากใช้ท่าไม้ตาย ดาบเลือด ราชาปีศาจกระหายเลือดก็หันหลังหนี และหลี่เสวียนก็สะบัดแขนเสื้อ เปลวเพลิงลุกไหม้ กลายเป็นพายุไฟ ทำลายดาบเลือดเหล่านั้น แล้วตามไปอย่างรวดเร็ว คิดจะหนีไม่มีทาง สายตาของหลี่เสวียนเย็นชาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และราชาปีศาจเลือดแดงก็มาถึงส่วนลึกของพระราชวังอย่างรวดเร็ว และที่นี่ พลังมารรุนแรงจนเกือบจะกลายเป็นหิน บนพื้นดินที่นี่ มีรอยแยกที่พ่นพลังมารออกมาอย่างต่อเนื่อง รอยแยกนี้แผ่พลังงานต่างมิติออกมา มีมารคลานออกมาจากข้างในอย่างต่อเนื่อง นี่คือรากเหง้าของเพลิงมารในราชวงศ์ลั่วถ้ำมาร หลี่เสวียนมองไป เท่าที่เขารู้ ถ้ำมารก็มีระดับ ถ้ำมารขนาดเล็ก ถ้ำมารขนาดกลาง ถ้ำมารขนาดใหญ่ ยิ่งระดับถ้ำมารสูง ระดับมารที่ออกมาได้ก็จะสูงขึ้น ถ้ำมารตรงหน้านี้ เป็นเพียงถ้ำมารขนาดกลาง อย่างมากก็มีราชาปีศาจออกมาได้ ถ้าเป็นถ้ำมารขนาดใหญ่ จอมมารก็อาจจะออกมาได้ หลังจากมาถึงถ้ำมาร ราชาปีศาจกระหายเลือดหัวเราะเสียงดัง พลังมารรอบๆก็พุ่งเข้าหาเขา ทำให้เกราะสีเลือดบนร่างกายของเขา เปล่งแสงสีแดง ไอ้หนูเจ้ากล้าหาญจริงๆยังกล้าตามมาอีก เจ้าไม่รู้เหรอว่าใกล้ถ้ำมาร ความสามารถของเผ่ามารจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เจ้าตายซะเถอะ ราชาปีศาจเลือดแดงหัวเราะเสียงดัง เด็กน้อยคุณกล้าจริงๆร่างกายของมาระดับต่ำรอบๆก็ระเบิดอย่างต่อเนื่อง เลือดบนร่างกายพุ่งออกมา รวมตัวกันที่ราชาปีศาจเลือดแดง ค่อยๆก่อตัวเป็นมังกรเลือดที่สง่างาม ด้านหลัง มังกรเลือดคำราม พลังสะเทือนแปดทิศ ทั้งพระราชวังก็แตกออกอย่างต่อเนื่อง และหลี่เสวียนเมื่อเห็นดังนั้น ตาก็หรี่เล็กน้อย เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์บนร่างกายเผาไหม้อย่างบ้าคลั่ง พลังปราณในร่างกายก็ถูกขับเคลื่อนจนถึงขีดสุด นอกเขตแดนพลังมาร เฟิ่งจิ่วเก้อเห็นดังนั้น ก็โยนดาบหงเสวียในมือออกไป ศิษย์พี่รับดาบ ดาบหงเสวียตกลงบนเขตแดนพลังมาร ถูกป้องกันไว้จวินหานเห็นดังนั้น พลังปราณที่สะสมมานานก็ระเบิด กลายเป็นวงล้อห้าธาตุ กระแทกเข้าที่เขตแดนพลังมารอย่างแรง เขตแดนปรากฏรอยร้าว ดาบหงเสวียก็บินเข้าไป มาอยู่หน้าหลี่เสวียน ในตอนที่จับดาบ เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์บนร่างกายของหลี่เสวียน ผสมผสานกับเปลวเพลิงหงสาบหน้าดาบอย่างลงตัว กลายเป็นเปลวเพลิงสวรรค์ทำลายมาร หลี่เสวียนรู้สึกได้ ยกดาบขึ้น เจตจำนงดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดแผ่ออกมา เป็นวิชาดาบหงสา ราชาปีศาจกระหายเลือดเห็นดังนั้นก็สูดหายใจเข้าลึกๆดาบเงาเจ้ายังเข้าใจดาบเงา เป็นไปได้อย่างไรหลี่เสวียนถือดาบหงเสวีย เปลวเพลิงหงสาและเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์รวมกัน คนกับดาบ ก็เข้าสู่สภาวะคนกับดาบเป็นหนึ่งเดียวกัน เจียนหยงคุณยังเข้าใจคำแนะนำได้อีก พลังดาบพุ่งขึ้นฟ้า พร้อมกับเปลวเพลิงหงสา เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ ก่อตัวเป็นหงสาที่งดงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในอากาศ เสียงร้องของหงสาดังก้องไปทั่วฟ้า เจตจำนงดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดแผ่ไปทั่วแปดทิศ เจตจำนงดาบแสดงให้เห็นแปดทิศล้วนตกใจ ลมและเมฆเปลี่ยนสีมารทั้งหลายต่างหวาดกลัว เจตจำนงดาบคือเจตจำนงแห่งวิทยายุทธ มีเพียงจื้อจุนเท่านั้นที่สามารถเชี่ยวชาญได้อย่างสมบูรณ์ และหลี่เสวียนเป็นเพียงจ้านหวัง แต่กลับเชี่ยวชาญเจตจำนงแห่งวิทยายุทธล่วงหน้า และเจตจำนงของเขาแข็งแกร่ง เหมือนกับจะไม่ได้กว่าจื้อจุนเลย พลังที่แข็งแกร่งนี้ ทำให้ราชาปีศาจเลือดแดงใจสั่น แต่ถึงตอนนี้ เขาไม่มีทางถอยแล้ว เขาตะโกน ใช้พลังพิเศษควบคุมเลือดจนถึงขีดสุด มังกรเลือดที่ก่อตัวขึ้นในอากาศ คำรามใส่นกฟีนิกซ์พลังดาบอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พุ่งเข้าใส่ ด้วยพลังมารที่ท่วมท้น หลี่เสวียนไม่รีบร้อน ฟาดดาบหงเสวียนในมือลง นกฟีนิกซ์พลังดาบก็พุ่งลงมา ถ้าบอกว่ามังกรเลือดนั้นคือความชั่วร้าย คือความโหดร้ายนกฟีนิกซ์พลังดาบนี้ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ คือความยุติธรรม นกฟีนิกซ์และมังกรปะทะกัน ใช้ดาบพระราชาในมือฟันลง เลือดของมารที่ประกอบเป็นมังกร ถูกเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ เปลวเพลิงหงสาเผาผลาญอย่างรวดเร็ว แม้แต่ราชาปีศาจเลือดแดง ก็ถูกสะท้อนกลับอย่างรุนแรง เขาร้องโหยหวน ถูกเปลวเพลิงกระแทก เกราะสีแดงสดบนร่างกายของเขา ค่อยๆปรากฏรอยร้าว ระเบิดแตกละเอียด หลี่เสวียนแน่นอนว่าจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ไป ฉวยโอกาสไล่ตาม มาอยู่หน้าอีกฝ่าย แทงดาบออกไป อีกฝ่ายยังอยากจะต่อต้าน แต่ก็ไม่มีประโยชน์ ดาบที่แหลมคม แฝงไปด้วยเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ แทงทะลุหน้าอกของเขาโดยตรง และจากบาดแผลนั้น เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ก็แผ่ออกมา ปกคลุมทั่วร่างกายของเขา ในที่สุดราชาปีศาจตนหนึ่งก็ถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน หลี่เสวียนมองไปที่เห็ดนั้น สายตาเย็นชาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ยกดาบในมือขึ้น ใช้วิชาดาบหงสาอีกครั้ง นกฟีนิกซ์พลังดาบที่สวยงามก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง กระแทกเข้าที่เห็ดนั้น มารทีละตัวถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน เห็ดเริ่มพังทลาย แล้วหายไป เหลือเพียงรอยแยกบนพื้นดินที่ยังคงมีพลังมารอยู่ หลี่เสวียนมองไปที่เขตแดนพลังมารนั้น ฟันดาบขึ้นฟ้า